สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิด และก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอสร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความสมหวังสมปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงนะครับให้มั่งมีสีสุขอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับโชคชะตาวาสนาเกื้อกูลให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของโชคชะตาวาสนาได้รับสิ่งดีๆเข้ามาพัฒนาสู่ความรุ่งเรืองแม้จะมีสถานการณ์ของการต่อสู้อะไรที่ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับขออนุญาตปิดนะครับ The World นะครับโลกทั้งใบนี้ก็จะอยู่ในกำมือของท่านในการที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะได้ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับขยายอาณาเขตขยายพื้นที่ของความรุ่งเรืองเข้ามานะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็มาในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ส่วนตัวจะเป็นผลทางด้านเกษตรกรรมนะครับที่มีผลตอบแทนหรือจะเป็นในเรื่องของ ตำแหน่งที่มีการเติบโตมากยิ่งขึ้นระดับเงินเดือนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือเส้นทางทางการเงินในต่างประเทศนะครับที่ถูกดึงดูดเข้ามาโดยเฉพาะการทัวร์การท่องเที่ยวโลกสื่อสารนะครับที่ทำให้ท่านดึงดูดเงินเข้ามามากมายหรือบางท่านในวันนี้นะครับที่อาจจะต่างการเงินเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับซึ่งบางทีที่มีการต่อสู้กันมาในแย่งในการต่อสู้แย่งผล รับในต่างแบ่งสรรปันส่วนอะไรต่างๆนะครับในเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรก็อาจจะทำให้ท่านได้รับการตอบรับ เข้ามากับความสำเร็จนะครับเข้ามาเพิ่มพูนหรือในเรื่องของการเสี่ยง ดวงเสี่ยงโชคลาภในวันนี้นะครับก็จะทำให้ท่านคว้าโอกาสต่างการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับบางท่านก็วันนี้อาจจะได้รับเกี่ยวกับการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือทรัพย์สินเข้ามามีโอกาสที่จะนำมาใช้ปิดบัญชีอะไรลง ได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยได้ด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดหลายๆท่านนะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดบางทีก็อยากจะมีความรักสื่อสารออกไปนะครับแต่ก็ไม่ได้รับตอบสนองนะครับก็ ได้รับการปฏิเสธอยู่เรื่อยก็ยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นของคนโสดวันนี้นะครับก็บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ของการเดินทางที่มีเข้ามานะครับแล้วก็ไปพบใครในต่างถิ่นต่างพื้นที่โอกาสพบกับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันและก็สามารถที่จะพัฒนาแม้นจะเริ่มต้นในความรักไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ก็มีโอกาสในการที่จะพัฒนาความรักนั้นไปสู่ของ การเป็นคู่กิ่งทองใบหยกในอนาคตได้นะครับซึ่งบางทีท่านก็ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เห็นดีเห็นงามที่ส่งเสริมให้ท่านสมหวังสมปรารถนาแม้จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามก็สามารถที่จะ สำเร็จเป็นคู่รักคู่ครองที่ดีในอนาคตได้ด้วยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับบางคู่ก็จะมีสภาวะของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่เกิดขึ้นกันบ่อยๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ก็เป็นลักษณะของความรักที่ล้มลุกคลุกคลานมาบ้างกับอุปสรรคปัญหาแต่ก็สามารถที่จะเติมเต็มพลังแห่งความสุขความ สมัครสมานสามัคคีกันได้ในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับ ให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตด้วยความเข้าใจกันที่ดีอย่างต่อเนื่องบางคู่ก็จะมีสถานการณ์ของการไปท่องเที่ยวอะไรกันเกิดขึ้นที่อาจจะมีเข้ามานะครับไปไทยสำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับสีไม้เท้าความเป็นเสถียรความมั่นคง นะครับในความสำเร็จต่างๆที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจที่ให้ท่านได้เฉลิมจาก ฉลองกับความสำเร็จนั้นนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์105214นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานของท่านธุรกิจของท่านนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องบางท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบความเติบโตในตำแหน่งระดับเงินเดือนอะไรเข้ามาที่เติบโตมั่นคงมากกว่าเดิมที่มีเข้ามานะครับอะไรที่เคยไม่ชัดเจนชะลอตัวชักช้าหรือถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยในทางที่ดีในการที่จะเดินทางไปสู่ความมั่นคงนะครับที่อาจจะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดแล้วก็มีการทุ่มเทขยันนะครับพัฒนาให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพอะไรที่เกิดชักช้าชะลอตัว ที่ขาด ด้อยคุณภาพอะไรลงไปก็จะได้รับการเสริมเติมสู่ความ มั่นคงรุ่งเรืองต่อไปเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับขออนุญาตปิด ก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนะครับการงานธุรกิจของชาววันจันทร์ในวันนี้ก็ส่งผลแห่งความเติบโตในทิศทางที่ พุ่งตัวมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่นคงด้วยความรุ่งเรืองก็ส่งผลให้การเงินนะครับการเงินเข้ามามากมายยิ่งขึ้น นะครับสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินของท่านบางท่านก็นอกเหนือจากความสำเร็จในการงานธุรกิจแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะทำให้ท่านได้รับโอกาสเข้ามาได้ด้วยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสด บางคนก็อาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่เอาเวลาไปทุ่มเทกับการสร้างงานสร้างเงินอะไรต่างๆหรือแม้แต่บางคนนะครับที่อาจจะมีความรักเข้ามา สื่อความสัมพันธ์แต่ไม่มีอะไรเข้ามาให้ชัดเจนนะครับ จึงอาจจะไม่ได้พบกับเส้นทางของการเดินหน้าเติบโตส่วนบางท่านนะครับก็จะมีโอกาสนะครับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะเข้ามาพัฒนาสร้างความมั่นคงให้เติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นกันบางทีก็จะพบกับคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเคยผ่านครอบครัวมาแล้วก็ได้นะครับแต่ก็เป็นผู้ที่ใจดีที่จะเข้ามาสร้างความผูกพัน ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็ได้รับการดูแลให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับถ้าอะไรที่ผ่านๆมาในความรักถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรืออะไรต่างๆที่แอบแฝงไว้ในความสัมพันธ์นะครับก็จะได้รับการพิจารณาไตร่ใจนะครับเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่เส้นทางของความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นภายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์เดเวอร์นะครับสถานการณ์ของการเติบโตนะครับที่จะมีเข้ามาให้ท่านได้สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆมาพัฒนานะครับที่ขยายอาณาเขตขยายพื้นที่ขยายความเติบโตสู่เส้นทางของการดึงดูดผลประโยชน์เข้ามามากมายยิ่งขึ้นก็ทำให้ท่านนั้นสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มความสุขความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์147821นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการยืดหยุ่นการปลนปลนการปรับสมดุลนะครับไม่ว่าจะ สภาวะปัญหาใดๆเข้ามาก็ตามนะครับท่านก็พร้อมที่จะรับมือได้ด้วยการยืดหยุ่นด้วยการคว้างความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็ ใช้ศักยภาพความเชื่อมั่นนะครับในการบริหารในการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีในสถานการณ์ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างๆนะครับท่านก็สู่เส้นทางของความปลอดภัยหรืออะไรที่เคยชะลอตัวชักช้าจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อที่จะพุ่งหน้าเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาจะเข้ามาสู่ความสมดุล นะครับในสถานการณ์ต่างๆจะได้ถูกปรับเปลี่ยนในสู่เส้นทางของการสมดุลสู่สภาพคล่องในทิศทางที่สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองเข้ามาให้กับชาววันอังคารนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางการเงินด้วยความ ปลอดภัยด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างสมดุลนะครับ อะไรที่ถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินท่านก็จะได้รับการแก้ไขคลี่คลายนะครับได้รับการเติมเต็มเข้ามาหรือได้รับการชดเชยเข้ามาแทนที่นะครับแต่ว่าที่ก่อนหน้านี้ท่านถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกถูกโกงถูกยักยอกอะไรไปนะครับท่านก็อาจจะได้รับกลับคืนเข้ามาสู่การชดใช้ที่เหมาะสมที่คู่ควร ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนที่โสดก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้นะครับยังไม่ปล่อยความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับหรือบางท่านแม้จะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นบางทีก็ไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือไม่มีความชัดเจนอะไรต่างๆอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของอะไรซ่อนเร้นอยู่ก็ได้นะครับความรักจึงไม่มีการพัฒนาจึงต้องอยู่แบบโสดๆส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเกิดความสมดุลเหมาะสมในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแม้บางคู่จะมีสภาวะปัญหาอะไรก็มาบ้างก็ตามมีบางเรื่องบางสถานการณ์แอบแฝงซ่อนเร้นในความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะได้รับการปรับสมดุลที่จะยอมฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้มีความปลอดภัยนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารสามเหรียญนะครับการคุยกันด้วยเหตุด้วยผลปรึกษากันหันหน้าเข้าหากันด้วยมิตรไมตรีนะครับแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในเรื่องของการเจรจาอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ชาววันอังคาร สามารถที่จะคลี่คลายทุกๆสภาวะปัญหาได้ด้วยความปลอดภัยและก็สู่เส้นทางของความมั่นคงที่จะเติบโตต่อไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 137143 ก็ขอให้ชาววันอังคารมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการเจรจาอะไรต่างๆจะสู่สภาพคล่องนะครับการคุยกันปรึกษาหรือการวางแผนในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงนะครับการค้าการขายในเชิงพาณิชย์ก็ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่อุ่นหนาฝาคั่งนะครับทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเป็นการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นนะครับบางทีการมีการวางแผนอะไรในการสร้างธุรกิจเกิดขึ้นใหม่หรือการต่อยอดอะไรก็ตามนะครับก็จะได้รับการ คุยวางแผนกันในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับใครรอคอยในเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพก็จะได้รับข่าวดีๆเข้ามานะครับให้ท่านได้มีเส้นสายทางการเงินมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับขยายอาณาเขตออกไปรอบทิศทางได้รับ การส่งเสริมที่สู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่าบางท่านก็มีโอกาสนะครับสร้างเส้นทางใหม่ๆตามความสำเร็จอาจจะเริ่มต้นในการที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติอะไรเข้ามาหรือ ขยายพื้นที่ไปในต่างแดนต่างประเทศขยายสาขาอะไรเข้ามานะครับก็สู่ความรุ่งเรืองพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้การเงิน ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินของท่านก็เข้ามาจากความมั่นคงแล้วก็เส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มที่ขยายตัวเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับด้วยความอุดมสมบูรณ์เงินในต่างประเทศนะครับเงินต่างภาคอากาศภาคพื้นดินนะครับต่างโลกโซเชียลโลกสื่อสารที่จะทำให้ท่านดึงดูดเข้ามานะครับการเจรจาปล่อยสินค้าอะไรต่างๆเป็นนายหน้าอะไรต่างๆก็จะทำให้ท่านสู่การเจรจาตกลงที่คล่องตัวที่จะได้ผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งอะไรเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองต่างการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับคนที่โสดหลายๆท่านก็จะมีโอกาสนะครับที่เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาผูกพันให้มีชีวิตชีวาสู่การพัฒนาเติบโตแม้นบางท่านจะไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามบางทีก็จะมีความรักพุ่งตัวเข้ามาหาโดยที่ท่านยังไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับบางทีก็อาจจะ โดยบังเอิญได้คุยได้พบ สื่อสารเจรจากับใครขึ้นมาแล้วอยู่ๆก็เกิดอาการพิงพึงพอใจขึ้นมาที่จะพัฒนาในความรักให้เติบโตงอกงามได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องมอบกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นคู่ใดที่มีปัญหาบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับที่จะทำให้ สร้างเส้นทางใหม่ๆของความรักความสัมพันธ์ที่จะสดชื่นแจ่มใสเบิกบานพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับกาวเหรียญนะครับเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จหลากหลายนะครับที่ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเก่าๆที่มั่นคงและก็ถูกเติมด้วยเส้นทางใหม่ๆนะครับที่จะสร้างความมั่งมีสีสุขให้ท่านมีอย่างเติบโตและก็มั่นคงในความร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 3189ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ พลังดวงของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ท่านได้รับโอกาสของความมั่นคงเข้ามาในความมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งธุรกิจ ต่างๆก็ตามนะครับธุรกิจด้านต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับวันนี้ในสถานการณ์ต่างๆท่านก็อาจจะต้องพิจารณา รอบคอบด้วยนะครับเพื่อรักษา ความ มั่นคงทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับในการตัดสินใจที่บางทีถูกหยิบยื่นโอกาสอะไรเข้ามานะครับมีทั้งสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตัดสินใจไม่รอบคอบไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะพี่ผู้เข้ามาสร้างโอกาสนะครับที่จะเอารัดเอาเปรียบหรือที่จะหวังในทรัพย์สินเงินทองของท่านที่มีความอุดมสมบูรณ์นั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ บริหารจัดการสร้างความมั่นคงเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้นจะถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามากับการเริ่มต้นไม่มากมายอะไรก็ตามแต่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ท่านสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่จะมั่นคงในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเติบโตสู่เส้นทางของความเป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆที่ตกหยิบยื่นเข้ามาในวันนี้ชาววันพุธกลางคืนก็ต้องใช้ดุลยพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับและก็ท่านก็จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ถูกต้องคู่ควรที่จะสร้างความรุ่งเรือง มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับการเงินของท่านที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามากับความสำเร็จที่มั่นคงจากตำแหน่งต่างๆธุรกิจที่มั่นคงนะครับก็ทำให้การเงินของท่านหลั่งไหลเข้ามาด้วยความเติบโตแต่ก็การรักษาเงินทรัพย์สินของท่านในวันนี้ก็อย่างที่กล่าวนะครับก็ต้องพิจารณาในการที่จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั้นก็ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อรักษาเงินทองทรัพย์สินของท่านไว้ให้มีความมั่นคงนะครับวันนี้บางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการมีโชคมีลาภอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับเพราะว่าตั้ง10เหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญขึ้นมาขนาบข้างโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็จะมี หลายๆท่านที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสให้เกิดขึ้น ส่วนในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดหลายๆท่านก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับซึ่งบางคนก็รักกับตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่มีสถานการณ์ของการโหยหาในเรื่องของความรักหรือบางคนก็จะมีสถานการณ์ของการเบื่อนะครับเบื่อในสภาวะความรักในโลกปัจจุบันนี้ก็ขออยู่แบบเงาหงอยก็ตามนะครับก็อยู่แบบโสดๆคิดว่าปลอดภัยมากกว่าก็เลยไม่เลือกที่จะมีความรักเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ที่ถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามานะครับก็จะเป็นรักที่จะสร้างความมั่นคงไปสู่เส้นทางของการพัฒนาไปสู่ใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตครอบครัวในอนาคตอาจจะพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีความมั่นคงในทางการเงินการงานเป็นผู้ใจดีสายเปย์พร้อมที่จะดูแลคนรัก อย่างสม่ำเสมอนะครับที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จะได้รับการดูแลให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงนะครับแต่ว่าคู่ใดถูกปล่อยปละละเลยให้เหงาหงอยบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมีการหันหน้าเข้าหากันคุยกันเพื่อสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ให้กันได้รับการดูแลที่ปลอดภัยนะครับไปใต้สำรับในวันนี้6 The Lover นะครับก็ไป The Lover สการของการตัดสินใจในวันนี้นะครับที่จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนหลายๆท่านต้องใช้ดุลยพินิจใช้เหตุใช้ผลใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับในการตัดสินใจนะครับท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีที่คู่ควรที่จะไปสู่ของความรุ่งเรือง และก็มั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน104146ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับในวันนี้ในการพยายามในการที่จะรักษาสมดุลแต่ท่านก็จะได้รับความสำเร็จสู่สภาพคล่องนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์การเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตามแต่ก็จะได้รับผลตอบรับตอบแทนอย่างคุ้มค่านะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านมีผลประโยชน์เข้ามาเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ใครที่มีสภาวะอะไรต่างๆนะครับที่ไม่มีการตอบโจทย์หรือไม่ได้รับการตอบสนองในทิศทางที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับท่านก็สามารถที่จะปรับสมดุลเพื่อให้ท่านก้าวไปสู่พื้นที่สู่สถานการณ์ของการเดินหน้าเติบโตด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องมาเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์นะครับแต่หากว่าใครที่ก่อนหน้านี้การเงินสู่สภาพ ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านเพิ่มพูนบริบูรณ์นะครับสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน นะครับที่จะปรับสมดุลด้วยความมั่นคงด้วยความปลอดภัย ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดหลายๆท่านก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่อยู่กับความเป็นตัวเองรักตัวเองมีความสุขนะครับมีกินมีใช้มีจ่าย สุขสบายนะครับก็ไม่มีสถานการณ์โอยอาในความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็มีคุณค่าซึ่งกันและกันดูแลให้เกิดความมั่นคงอย่างต่อเนื่องคู่ใดที่อาจจะมีสภาวะอันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมีการพยายามปรับสมดุลสร้างความมั่นคงที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันเข้าหากันนะครับเพื่อที่จะให้ออกจากสภาวะปัญหาเหล่านั้นแล้วก็เคียงคู่เคียงข้างกันต่อไปให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ 9 ไม้เท้านะครับ ปัญหาเดิมๆนะครับที่ทำให้ชาววันพฤหัสบดีต้องพบรับมืออยู่นะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายแก้ไขรับมือ และก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 2989 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ พลังดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆงามๆเข้ามานะครับที่จะ ถูกหยิบยื่นให้กับชาววันศุกร์นะครับให้สู่เส้นทางของการเติบโตรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนาเข้ามานะครับ ที่จะทำให้ท่านสู่เส้นทางของการเงินทรัพย์สินเข้ามาเพิ่มพูนบริบูรณ์ในความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรใหม่ๆการสร้างโอกาสใหม่ๆการขยายตัวในความมั่นคงอะไรต่างๆจะทำให้ท่านพบกับความสำเร็จมีการตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับในการพัฒนาในการปรับปรุงในการสร้างความคึกคักกุลีกุจอในการที่จะสร้างความเติบโตขออนุญาตปิดนะครับก็จะทำให้ชาววันศุกร์ได้รับโอกาสดีๆการได้รับประกาศดีๆเข้ามาในวันนี้นะครับกับสิ่งดีๆงามๆสู่ความเจริญเติบโตอย่างมีชีวิตชีวาต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับเส้นทางหลากหลายนะครับทางการเงินเข้ามาเติมเต็มมีทั้งเส้นทางเก่าๆอะไรที่รอรับในเรื่องของผลประโยชน์ก็มีโอกาสได้รับประกาศเข้ามาดีๆนะครับให้ท่านได้รับ นะครับเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรก็ตามหรือในความสำเร็จในการรอคอยของการเติมเต็มที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับแล้วก็บางทีบางท่านนะครับวันนี้ด้วยความเมตตาด้วยความใจดีด้วยความรักด้วยความเสน่หาที่ผู้อื่นพึงพอใจท่านนะครับก็อาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นเงินก้อน มรดกทรัพย์สินนะครับซึ่งถูก มอบมาให้หรือรถหรือที่ดินบ้านนะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับกับโอกาสดีๆวันนี้ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสด บางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะมีทั้งความรักที่เริ่มต้น ด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับหรือบางคนที่ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่ส่งผลจากอดีตชาติให้วันนี้ได้มีการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับที่จะสู่การเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาไปสู่การใช้ชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆแต่ใครยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์นะครับก็อยู่อย่างโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับได้รับการดูแลมีความสุขความมั่นคงอย่างต่อเนื่องตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับในการที่จะใส่ใจดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวามีความหวานความโรแมนติกนะครับเติมเต็มความรักที่ล้นเหลืออย่างมีคุณค่าเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับอกถ้วยโอกาสเก่าๆสถานการณ์เก่าๆนะครับที่อาจจะถูกหยิบยื่นให้มีเข้ามานะครับบางท่านนะครับที่เคย สิ้นสุดการรับหน้าที่อะไรที่ผ่านมานะครับก็จะถูกเจ้านายเก่านะครับเรียกตัวหรือสร้างโอกาสใหม่ให้กลับไปรับหน้าที่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอกาสดีๆเข้ามาหรืออะไรที่เป็นชิ้นงานเก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลงานมากมายก็อาจจะกลับมานะครับมาตื่น รู้ตื่นตัวในการสร้างโอกาสใหม่ๆที่จะสร้างผลประโยชน์มากมายก็มาเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์19206นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ การพยายามการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับชัยชนะได้ความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ปรารถนานะครับมีการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกัน ป้องกันในความปลอดภัยนะครับในสิ่งที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการเติมเต็มสู่ความสมหวังสมปรารถนามีชื่อเสียงนะครับได้รับการส่งเสริมอะไรที่เคยขาดสมดุลไปก็จะกลับมาด้วยความเปลี่ยนพยายามของท่านนะครับมาเติมเต็มความสมดุลและก็ดึงดูดชื่อเสียงความนิยมอะไรต่างๆกลับมาสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับมีการบางท่านก็จะมีการแข่งขันช่วงชิงกับโครงการอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาอาจจะเป็นโครงการในต่างแดนต่างประเทศนะครับที่มีผลประโยชน์มากมายมหาศาลก็ทำให้ท่านได้รับการส่งเสริมได้รับความสำเร็จเข้ามานะครับที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับความมั่นคงที่มีอยู่แล้วต่างการเงินเข้ามานะครับแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆอะไรที่เคยขาดสมดุลต่างการเงินนั้นจะได้รับการปรับสมดุลนะครับสู่ความ เติมเต็มสู่การเงินด้วยความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีโอกาสของการ ผลประโยชน์กำไรจากโครงการใหม่ๆนะครับธุรกิจใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นที่จะทำให้ท่านได้รับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือได้รับการเติมเต็มจากการเสี่ยงดวงอะไรเข้ามานะครับหรือบางทีนะครับมีผู้หยิบยื่นโอกาสต่างการเงินต่างทรัพย์สินอะไรก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาเติมเต็มให้กับท่านในวันนี้นะครับโดยความรุ่งเรือง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดก็มีโอกาสนะครับบางท่านอาจจะมีโอกาสเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับในการเริ่มต้นที่จะสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับแม้จะเจอความรักที่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากก็ตามด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จะได้รับการดูแลใจใส่นะครับให้มีความมั่นคงถ้าว่าคู่ใดความรักความสัมพันธ์ขาดสมดุลลงไปบ้างนะครับ ด้วยสถานการณ์ปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาก็ตามแต่ก็จะมีการพยายามนะครับในการที่จะทุ่มเทเติมเต็มพลังแห่งความสุขพลังแห่งความอบอุ่นเข้ามาอาจจะเติมของขวัญของกำนันด้วยการปฏิบัติด้วยความรู้สึกที่ดีๆหรืออาจจะมอบของขวัญของกำนันอะไรที่มีมูลค่าอะไรเข้ามาเติมเต็มเติมความสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ครับเดอะซันนะครับก็สู่เส้นทางของโอกาสดีๆงามๆเข้ามาหลายรูปแบบนะครับมาพัฒนาให้กับชาววันเสาร์ที่สู่เส้นทางของความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในโชคชะตาวาสนาของชีวิตท่านของชาววันเสาร์นะครับกับสิ่งดีๆในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 717119 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ